สอบเลยเลิก จะต้องดูเด็กทำกิจกรรม ที่ต้องเด็กลงมือทำกิจกรรมเนี่ยค่ะ ระหว่างเรียนคือเด็กเอาความรู้ลงมือทำกิจกรรมก็เนี่ย teach less ครูเข้าชั้น on site สอน K อธิบายทฤษฎี เสร็จเด็กเข้าใจลงมือทำที่ต้องลงมือทำกิจกรรมเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ active learning ตรงนี้ค่ะ active learning โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ แล้วเมื่อเด็กลงมือทำก็เด็กอ่านอะไร วิเคราะห์อะไร เขียนอะไร จับคู่คุยอะไร เด็กสื่อสารไหมคะ เด็กทำงานไหมคะ อ่ะ เด็กทำเนี่ยค่ะ จึงมาดูระหว่าง formative assessment ประเมินระหว่างเรียน ระหว่างเด็กทำกิจกรรมที่ครูกำหนด ดูพฤติกรรมการเรียนเด็ก ดูทักษะ ดูทักษะกระบวนการเด็ก แล้วถ้าเด็กยังอ่อนอยู่ ก็นี่ไง ซ่อมเสริม จึงแก้ปัญหาเด็กเก่งแล้วพัฒนาเด็กให้คล่องแคล่วเนี่ยค่ะ ข้อ หก ค่ะ วิเคราะห์พฤติกรรมเด็กจากการทำกิจกรรม วงเล็บกิจกรรม active learning ถ้าเด็กอ่านไม่คล่อง ซ่อมให้อ่านคล่อง ยังเขียนไม่ได้ ฝึกทักษะเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่องแล้วอย่าหยุด ไปใช้สร้างสรรค์ เห็นยังคะ ทั้งแก้พัฒนาตรงนี้แหละค่ะ ท้องถิ่นอยู่ตรงนี้นะคะ กรรมการ พี เอ สอง กรรมการ พี เอ สี่ วิดีโอ ถ่ายตรงนี้ค่ะ ในหน่วยแผน ในหน่วยนี้ สิบ ชั่วโมง มี สี่ แผน อีแผนนำสู่บทเรียน เอออ้าครูสอน ไม่ต้องเอามาละค่ะ ขอดูแผน Action Learning เด็กลงมือทำ เพราะเด็กลงมือทำนะคะ จึงสะท้อนผล performance พฤติกรรมเด็ก และความสามารถเด็กค่ะ จึงจบลงประเมินเมื่อสิ้นสุดการเรียน จึงมี product ผลงานเด็กมายืนยัน จะเป็นชิ้นงานรวบยอดเป็นโครงงานเด็กก็ได้ค่ะ ชัดไหมคะ ชัดไหมคะ เนี่ยค่ะ ออกแบบการเรียนรู้ passive learning ครูยังสอน เด็กเป็นผู้ที่รู้ active learning formative assessment ฝึกทักษะกระบวนการจนจบ จนจบ action learning เด็กนำไปใช้เองค่ะ เพราะถ้าเด็กไปใช้จริงเลยค่ะ จบ และในการที่เด็กนำไปใช้ ครูต้องดูเด็กไหมคะ เรียกว่าครูต้องจัดบรรยากาศส่งเสริมนะคะข้อเจ็ดครูจัดบรรยากาศส่งเสริม พัฒนาเด็ก ดูสิเด็กเอาไปใช้เช่นเมื่อกี้เลยค่ะ สอนแล้วโควิด เด็กเอาโควิดไปใช้แล้วค่ะ ก็ดูเด็กสิคะทำยังไงก็ดีไงไปสำรวจดูข้อมูล ในชุมชนเขาติดเชื้อกี่คนคลัสเตอร์ไหน เด็กคิดเด็กหาข้อมูลไหมคะ เด็กใช้ชีวิตจริงไหมคะ ทักษะชีวิตอ่าเด็กเกิดเรียนรู้ไหมคะ ก็นี่ไงตรงนี้ค่ะ Active Learning จึงคือข้อเจ็ดค่ะครูจัดบรรยากาศส่งเสริม support เด็กนำเขาไปใช้ ไปใช้เลยค่ะหนึ่งเด็กต้องคิด ต้องวิเคราะห์ต้องสังเคราะห์ และกิจกรรมนั้นเด็กต้องเรียนรู้เห็นแนวทางลงชีวิตทักษะชีวิตตัดสินใจเป็นแก้ปัญหาเป็นวางแผนเป็นหรือเห็นแนวทางสร้างสรรค์ผลงานเป็นทำงานเป็นสูงสุดไปเลยค่ะต้องใช้เทคโนโลยีได้จริงๆค่ะ เพราะเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมเด็กเช่นสืบค้นจากแอปพลิเคชันนี้ เข้าสู่แอปนั้นทำงานแอปนี้ ข้อเจ็ดค่ะ และระหว่างเด็กทำงาน ครูต้องแนะแนววินัย ซื่อสัตย์ความมุ่งมั่นใช่ไม่ใช่คะ ใช่ไม่ใช่คะอ่าเนี่ยค่ะ เขียน พี เอ หนึ่ง แต่ตัวชี้วัด จะเอาถูกที่ค่ะอย่าเขียนไปเรื่อยเปื่อยค่ะ ปีนี้สอนวิชานี้หน่วยนี้ปัญหาเด็กคือเรื่องนี้ จะหยิบเด็กมาแก้เรื่องการคิดเช่นดิฉันสอนพุทธศาสนา ชั้นเนี้ย พบว่าหน่วยเนี้ย นักเรียนวิเคราะห์คุณค่าหลักธรรมพุทธศาสนา นำแนวทางมาลงชีวิตได้ พบว่าเรื่องนี้ ถ้าท่องหลักธรรมท่องได้หมดแต่พอวิเคราะห์คุณค่านำไปประยุกต์ใช้ลงชีวิต แก้ปัญหาชีวิตได้สร้างมงคลชีวิตได้ พบว่าเด็กส่วนใหญ่ยังไม่ได้ ผลงานเด็กไม่เกิด เนี่ยค่ะด้านที่สองแล้วค่ะจึงเอาตัวชี้วัดนี้เอาหน่วยนี้ค่ะมาเป็นเป้าหมายปีนี้เพื่อแก้ปัญหา ยกผลสัมฤทธิ์เด็กโดย ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวินัย เด็กต้องมีการคิดวิเคราะห์ และใช้วิทยาประเมินคุณค่าความหมายได้ จึงจัดทำ สื่อฝึกกระบวนการคิด จัดทำเอกสารประกอบการเรียนขึ้นมานี่สื่อมาแล้วค่ะ สื่อมาแล้วค่ะ บวกกันเลยคะ ทักษะกระบวนการคิดอย่างนี้ค่ะด้านที่สองแล้วค่ะปีนี้จึงเน้นสื่อบท อะไรคะเอกสารประกอบการบรรยายบวกกับ mapping สื่อการคิด และกิจกรรมเน้นกระบวนการคิดเช่นใช้ format คิดวิเคราะห์เด็ก มาแล้วค่ะจบดังนั้น ในการเรียนรู้บางขั้นตอน inquiry เด็กสืบค้นเช่นเด็กดูละครจาก YouTube โทรทัศน์ เอาตัวอย่างมาวิเคราะห์ด้วยว่าพฤติกรรมตัวละครเนี่ยเหมาะไม่เหมาะอย่างไรเด็กวิเคราะห์เองค่ะถ้าเด็กวิเคราะห์ได้เชื่อมโยงหลักธรรมได้เด็กเกิดการเรียนรู้ไหมคะ เกิดไหมคะ เด็กเห็นแนวทางมงคลชีวิตไหมคะ การเลือกคบเพื่อนการห่างไกลยาเสพติดการป้องกันอารมณ์อดกลั้นไม่เกิดการตั้งใจประสงค์เด็กเกิดไหมคะ อาจารย์ทำแค่นี้ค่ะ ก็เลยค่ะวิธีเขียนค่ะ เขียนแค่นี้ แต่ถ้าอาจารย์ไม่เข้าใจ Active Learning วันนี้ก็เขียนไปเรื่อย จริงๆคะ จริงๆคะ อ่ะพอค่ะ พี่พาครูคุณถูกจุดแล้วคะ อย่าเขียนไปเรื่อยค่ะ นี่ของท้องถิ่นค่ะอ่ะเบรกใช่ไหม นะ ทุกทีแหละค่ะ ดังนั้นระหว่างออกแบบการสอน ลงมือจัดอย่าแยกวิจัยค่ะ ใช่ไหมคะ คุณออกแบบชุดฝึก ออกแบบสื่อเอกสารประกอบการสอนออกแบบสื่อ Mind Map ชุดฝึกการคิด แผนการสอนกิจกรรม format ใช้รูปแบบ format หรือรูปแบบ Inquiry สืบค้นอ่ะ การเรียนรู้ใช้ Inquiry สืบค้น สื่อใช้ Mind Map และเอกสารบรรยาย สองตัวนี้ค่ะ ก็คือตัวแปรต้นใช่ไหมใช่คะ ถูกไหมถูกคะ ที่ท้าทายไว้เมื่อหยิบตัวแปรต้นเข้าใช้ ถ้าใช้ได้จริงได้ผลจริงตัวแปรตามกลุ่มเป้าหมายคือเด็กชั้นนี้จะคิดวิเคราะห์เป็นไหมคะ ผลสลิดได้ไหมคะ ผลกระทบ ผลกระทบเด็กเกิดสมรรถนะไหมคะ เกิดทักษะใช่ไหมคะ เออก็รายงานแค่นี้ค่ะ ไม่ใช่ทำวิจัยนะคะแต่ใช้ Research Based Development ใช้ภาระวิจัย การวิจัยจึงต้องมาจากครูออกแบบครูสอนและวัดผลต้องเป็นระบบไหมคะ ชัดนะ เนี่ยค่ะกรรมการมาสัมภาษณ์ดูหน้างาน present แบบนี้ค่ะให้มันตรงจุด PA ไม่ใช่เรื่องใหม่ เอาหน่วยแผนเก่าหอบสมบัติเก่ามาพัฒนาให้ตรงจุด ไปถึง Active Learning เรียกว่าจัดการเรียนรู้มุ่งผลสัมฤทธิ์ ไปถึง outcome ของผู้เรียนแค่นั้นค่ะ เป็นการจัดเรียนรู้ Input Process Output ผลการเรียนตามตัวชี้วัดแล้วอย่าจบต่อยอดไปที่ outcome outcome จึงหมายถึงผลลัพธ์ที่เกิดกับเด็กก็คือสมรรถนะ และการเรียนรู้ บวกกับคุณสมบัติพึงประสงค์ตามหลักสูตรชัดหรือยังคะ อ่ะสบายใจแล้วค่ะ แปลว่าเบรกแรก ให้คุณเอาหน่วยเก่ามาดูแล้วนะคะ